ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 2 ของนางสาววนิดา ผลาเหิม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาววนิดา ผลาเหิม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชาด วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2516 ที่อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอายุ 48 ปี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2540 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2552 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วิชาเอก การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2544 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ณ โรงเรียนบ้านหนองเป็ด เกษตรศาสตร์อนุสรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2549 ดำรงตำแหน่งครู คศ1 ณ โรงเรียนนาแพงวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนชาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 3 โรงเรียนบ้านดอนชาด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลอุ่มเม่า อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ 4 บ้านหนองโพน หมู่ที่ 5 บ้านดอนชาด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 25 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านดอนชาด เป็นสถานศึกษาขนาดเล็กชั้นนำที่มีคุณภาพ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมสืบสานประเพณีและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญโรงเรียน รักศักดิ์ศรี สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา อัตลักษณ์ ไหว้สวย รายงานสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ได้ดำเนินการดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย โรงเรียนได้ดำเนินการโดยการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน จัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนนิเทศติดตามชั้นเรียน จากผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการสรุปการติดตามรายงานผล และพัฒนาครูในแต่ละระดับชั้นอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ปีการศึกษา 2563 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการประเมินความสามารถในการอ่านและเขียนวิชาภาษาไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ซึ่งผลการประเมินเฉลี่ยเพิ่มขึ้น และผ่านเกณฑ์ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำหนด ผลสอบ RT มีค่าเฉลี่ย 88.66 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน 16.64 ผลสอบ NT มีค่าเฉลี่ย 74.85 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน 30.88 ได้ลำดับที่ 1 ของกลุ่มพระธาตุอุปมุง และได้ลำดับที่ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานภายใต้การนำของผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน N Network การสร้างเครือข่ายพัฒนาบวร โดยใช้นวัตกรรมคือ PDCA NM3 Models โดยมีการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติงานจากหลากหลายภาคส่วน โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพระยะ 4 ปี เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินการตามแผนงานอย่างถูกต้องชัดเจนและมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตามตรวจสอบและรายงานผลการปฏิบัติงาน พร้อมปรับปรุงแก้ไขพัฒนาระบบบริหารจัดการของโรงเรียน และมีการเผยแพร่ผลงานความสำเร็จต่อหน่วยงานอื่น ผลการดำเนินงานจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบกับความร่วมมือทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ได้แก่ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การให้ความร่วมมือกับชุมชน และการปรับปรุงภูมิทัศน์และบริบทภายในโรงเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน เช่นการทาสีอาคารเรียน สถานที่ต่างๆ การปรับปรุงห้องประชุม ห้องเรียน และป้ายโรงเรียนเป็นต้น และยังส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนได้เกียรติบัตรดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2564 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 2. โรงเรียนได้ตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา 3. ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนได้ปฏิบัติงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยการพัฒนาครูให้เน้นการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย จัดให้มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้โดยเครื่องมือที่มีมาตรฐานด้วยวิธีการที่หลากหลาย จัดให้มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจนต่อผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป ผลการดำเนินงาน ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ของโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนมีผลการเรียนที่อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ 100 และมีผลคะแนนการทดสอบดังนี้ 1. ผลการสอบโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่าเฉลี่ยรวมทั้งหมดได้ 39.30 ซึ่งสูงกว่าระดับจังหวัด กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ผลต่างระดับโรงเรียน ระหว่างปีการศึกษาพุทธศักราช 2562 กับปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้น 4.35 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรและการลงทุนจากภาคีเครือข่ายหรือภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โดยมีการรายงานเงินคงเหลือต่อหน่วยงานต้นสังกัดประจำทุกเดือน ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ โดยจัดทำ จัดซื้อ จัดจ้างอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย และภาคประชาสังคม เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง เช่น การได้รับมอบทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ผู้ปกครองและชุมชน การจัดทำผ้าป่าออนไลน์ เพื่อพัฒนาการศึกษา ตลอดจนได้รับบริจาคสิ่งของต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาวิชาชีพ ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้จัดทำแผนงานและโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และสอดคล้องกับความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้ขวัญกำลังใจในการทำงานแก่ครูและบุคลากร และมีการติดตามประเมินผลการพัฒนา พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ และมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการอบรมและพัฒนาทางวิชาชีพอย่างครบถ้วน ตามสายงานและวิชาเอกของตน คิดเป็นร้อยละ 100 ทำให้ศักยภาพในด้านการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนการสอนพัฒนามากยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และการป้องกันการกระทำผิดวินัย มีการควบคุมกำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมาย วินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ยึดหลักธรรมาภิบาล ถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้ ทำให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ถูกร้องเรียนใดๆ ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการวางแผนที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้นำเชิงรุกร่วมกับชุมชนในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนและผู้ปกครองในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง โรงเรียน กับผู้ปกครองและชุมชน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับความร่วมมือการส่งเสริมสนับสนุน จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ทำให้มีโครงการและกิจกรรมร่วมกัน จนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนได้กำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยการสำรวจและจัดข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนให้เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างชัดเจน และทำงานเชิงรุกดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการรับนักเรียน โดยจัดทำประกาศรับสมัครนักเรียน 2. ประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียน ผ่านเสียงตามสายหมู่บ้าน โดยขอความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้าน เขตพื้นที่บริการช่วยประชาสัมพันธ์ ออกเยี่ยมบ้าน และประชาสัมพันธ์ทางเพจของโรงเรียน 3. สำรวจจำนวนนักเรียนในเขตพื้นที่บริการที่มีอายุถึงเกณฑ์ที่ต้องเข้าเรียน โดยอาศัยข้อมูลแบบทร14 4. ติดตามประเมินผลและรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียนได้100%ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนได้วางแผนงานโครงการส่งเสริมสนับสนุน การศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยจัดกิจกรรม ให้ความรู้และเสริมแรงจูงใจในการศึกษาต่อ และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้เกี่ยวข้องทราบ ผลการดำเนินงาน จากการกำกับดูแลนักเรียน ระหว่างเรียนทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน และมีจำนวนนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 คน และได้เข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนร่องคำ จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้วางแผนและกระบวนการดำเนินงานขับเคลื่อนตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานศึกษาตามภารกิจทั้ง 4 ด้าน เพื่อนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จากการดำเนินตามนโยบายอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ผู้เรียนและครูได้ใช้สื่อการสอนที่ดีและมีคุณภาพ จากสื่อการสอน DLTV ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และฝึกท่องจำในสิ่งที่ควรจำ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผู้อำนวยการสถานศึกษา บริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กได้อย่างมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาววนิดา ผลาเหิม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนชาด ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณค่ะ